วันนี้ก็ธรรมะยามเย็นเนาะ หลวงพ่อ พอมีเวลาก็เลยมาพบปะตอนเย็น เย็นวันนี้เป็นเย็น ของวันศุกร์ที่ 24 เดือนพฤษภาคม 2567 เป็นวันแรม 2 ค่ำเดือน 6แล้วก็ถ้าเป็นปีก็ ปีมะโรง ปีมะโรง ช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็อาจจะได้ยินเสียงน้ำไหลเนาะหลวงพ่อว่า ฟังเสียง ธรรมชาติน้ำ อ้าวพุทโธธัมโมสังโฆนะ พุทธังธัมมังสังฆัง นิสัมมะกนังเสยโยใคร่ควรทบทวนก่อนแล้ว จึงทำดีกว่า สุขกายสบายจิตสุขกายสบายใจนะสำหรับทุกท่านทุกคน คติธรรมคำสอน แง่คิดเกือบทุกอย่าง ฟังแล้วได้แง่คิด นำไปคิดแล้วก็ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ขอให้หัวจิตหัวใจ พบผ่านแต่ความสุขนะ พบผ่านแต่ความสุขถ้ามันเป็นไปได้ ถ้าเผื่อมันไม่พบผ่านกับความสุขแล้วก็ต้องคิดแล้วว่า มันเพราะอะไรเนาะเพราะอะไร กายก็เช่นกัน ก็ขอให้สุขภาพกาย ไม่ต้องมีโรคภัยเบียดเบียน มากนัก อย่างนี้เป็นต้น ก็จะมีความสุข ขอรวมทั้งหมดก็ขอให้พบผ่านแต่ความสุขนั่นเอง มีเพื่อนที่ดี มีเพื่อนที่ดี มีชีวิต ครอบครัวก็ดีและก็ดี ให้พบผ่านแต่คนที่มี คุณงามความดีแล้วก็ ไม่ใช่มีเฉพาะ ชั่วครั้งชั่วคราวนะ มีได้ปีตลอดปีตลอดไปเลยสินะ ขอให้มีความสุข ขอคำว่าขอ แต่จริงตัวศาสนาไม่ใช่ เรื่อง คำว่าอ้อนวอนนะ ศาสนาเราไม่ใช่ศาสนาต้องทำเอง ทำบุญก็ทำกุศลก็ดีทำคุณงามความดีก็ดีอะไรก็ดีก็ทำเองนั่นเอง ทำเอง อย่าไปหวังพบพานอย่างอื่นนะ ขอให้พบพาน นะอย่างที่หลวงพ่อมีเพื่อนที่ดี มีมิตรสหายที่ดี ที่หลวงพ่อ พูดตะกี้ที่ว่าเนี่ยน้ำไหลลงน้ำไหล น้ำไหล น้ำไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ ก็มีเสียงอยู่บ้าง ไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ ทางนี้เสียง ทางนี้ไหลมาจากทางสูง มันไม่ใช่ไหลจากทิศเหนือไปทิศใต้ทั้งหมดก็ไม่ใช่ก็แล้วแต่ ทางไหนสูงทางไหนต่ำไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ หัวจิตหัวใจของเราก็เหมือนกันก็ต้องเปรียบเทียบว่า ถ้ามันไหลลงแต่ทางต่ำแล้วยุ่งเลยนะหัวจิตหัวใจการกระทำ ถ้ามันไหลลงแต่ทางต่ำแล้วยุ่งเลย เราต้องทวนกระแสทีนี้ เราถึงจะได้พบพานกับความสุข พบพานกับความสุข มัน คำว่ามันทวนกระแสนี่หมายถึงว่า วันนี้เราคิดไม่ดี วันต่อไปเราคิดดีซะแล้วก็ลงไม้ลงมือทำดี ถึงจะไม่ชอบ ก็เอาเถอะ เอาเถอะมันไม่ชอบ มันไม่ชอบทำดี ต้องพยายามที่จะทำแล้วแหละ พยายามที่จะทำ จิตใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จิตใจนะบอกว่า มันพบผ่าน มันพบผ่านแต่ความดี มันก็มีความสุขนะ มีความสุข ความสุขทางใจ เราได้ยินบ่อยๆนะ ความสุขทางใจเราได้ยินบ่อยๆแล้วก็ก้องอยู่ในรูหู แล้วทีนี้ก็เก็บไปในดวงจิตดวงใจของเรา เก็บไว้แบบผู้มีความสุข เก็บไว้มีไว้ ขอให้ลงตัวเถอะ ทำไมเนาะบอกว่า บางทีเราคิดอยากหนักแน่นเหมือนกันนะ แต่ทำให้มันละหลวม เมื่อก่อนเราพอเห็นปริศนาที่ทำเอาไว้นะ หาบช้างคู่กับแมว <laughs> หาบช้างคู่กับแมว มันจะหนักไปทางไหนอะ <laughs> อย่างนี้เป็นต้น หาบหอบหาบ หมายถึงหาบนะ หาบดีกว่าคอนนอนดีกว่านั่ง คอนพอเข้าใจเนาะ คือ ของบางอย่างมีวัตถุบางสิ่งบางอย่างอยู่ข้างเดียวไง แล้วก็ข้างบ่า ท่านถึงบอกว่าโอ้ มันมีความคิดที่สร้างสรรค์ เกือบทุกเรื่องเกือบทุกอย่าง แล้วก็ได้คติ ถ้ามันหนักไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นคือตัวปัญหาเลย ถ้ามันหนักไป ข้างใดข้างหนึ่ง อย่างนี้ หลบให้เป็น รู้จักหลบรู้จักหลีก รู้หลบรู้หลีก หลีกจากภัยพิบัตินั่นเอง หลบจากภัยพิบัติหลบจาก หลายๆสิ่งหลายอย่างเหมือนกันเนี่ยเหมือนกับที่ชาวนาก็ทำนา เคยสังเกตไหมชาวนาก็ทำนา โอ้ยบางวันนะเสียง เป็นพิษเป็นภัยเหมือนกันนะหลวงพ่อเป็นพิษเป็นภัย สารเคมี เกือบทุกอย่างรวมกันตรงนี้ ยาฉีดยาเพิ่ม วิตามิน บำรุงใบบำรุงนู่นบำรุงนี่ บำรุงรากอะไรแบบ ทำไมมันเยอะอย่างนั้นก็นี่แหละคือวิธีการค้าการขายวิธีการเกือบทุกเรื่องนะ ต้องอ่านเกมอ่านการให้ออก บางทีหนักเลยนะน้องพ่อบางทีหนัก หนักเพราะอะไรรู้ไหม ถ้ามันพอดีอ่ะ มันก็ใช้ได้ เหมือนกับคนบางคนพูดออกมาแล้วก็เอาแล้วทีนี้ พูดออกมาแล้วเป็นเรื่องเลยเบียดคนอื่นเฉยเลย ตีความเข้าข้างตัวเอง โยนผิดให้แก่คนอื่น โยนผิดให้แก่คนอื่น บางทีก็โง่นะ บางทีก็ฉลาด เราต้องจำเอาที่จิตเวลาจิตมัน ฉลาดนะ ถ้ามันครอบงำด้วยเขาบอกว่าความโง่มาครอบงำนะ เราก็ต้องรู้แล้วล่ะทำไม มันเป็นอย่างนี้ เกือบทุกคนก็เช่นกันนะน้องพ่อว่า มันคงไม่สมบูรณ์แบบเกิดทุกเกิดขึ้นมาสมบูรณ์แบบเลยก็ไม่ใช่ เลย ในเมื่อข่าวไหนก็ช่าง ข่าวไหนก็ช่าง ถ้าหากว่าเรามาทำความเข้าใจเขาจริงๆเหมือนกับต้นไม้ต้นเล็กๆก็เรียกว่าวัชพืชใช่ไหม บางต้นก็เรียกไม้ยืนต้น ไม้ยืนต้น ยืนต้นไง แต่ถ้านอนลงก็ ถ้านอนลงก็เกือบตายแล้วแหละเนาะ ถ้านอนลงเกือบตายแล้วถ้างั้นก็ตายอ่ะ เหมือนกับโดนตัดต้นเลยนะ โดนตัด เราบอกต้นนี้ตายไปแล้วบอกต้นนี้ตายไปแล้วอะไรกัน เราต้องมาทำความเข้าใจนะ มันตายเพราะสาเหตุอันใด บางทีก็เพราะน้ำมือของมนุษย์นี่แหละ น้ำมือของพวกเรา อย่างที่หลวงพ่อเคยจำพรรษาอยู่บางที่นะ ชาวไร่ชาวนาชาวสวนนี่ เขาทำ เขาปลูกโน่นปลูกนี่ บางทีกลิ่นยาจึงอยู่ไม่ได้นะกลิ่นยานี่นะ กลิ่นยา หมายถึงว่ายาฉีดนะ ยาเพิ่มฮอร์โมนบ้างอะไรบ้าง แล้วยิ่งยาฆ่าแมลงทีนี้โอ้อันนั้นลำบากเลย ยาฆ่าแมลง ลำบากมากเลย วันนี้ก็ยังมีเสียงอยู่นะ เสียงจะไปเข้าใจรบกวนนะเสียงตึ้งตึ้งอะไรต่างๆก็มีอยู่ล่ำไปนะก็เพราะน้ำมือของมนุษย์นี่แหละ อย่าไปถือเป็นเรื่องรบกวนนะ ถ้าเราทำใจได้เนี่ย ถึงเขาด่าเขานินทาบ้างอะไรมาก็ทำใจได้ มันก็มีความสุขนะ มีความสุขอยู่ระดับหนึ่งเลย ถ้าไปคอยแต่ให้คนยกย่องสรรเสริญ โอ้อันนี้แย่เลย เขาจะยกย่องเราเรื่องอะไร เขาจะยกย่องเราเรื่องอะไร อย่างเราพ่อไป งานของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ งานของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ไปเปรียบเทียบเนาะ ท่านสร้างมาตลอด เรียกว่าตลอดชีวิตก็ได้เนาะ ตลอดชีวิต นู้ตั้งแต่เด็กเลย ไม่ค่อยได้สัมผัสกับความชั่วความเลวเลยอย่างนี้เป็นต้น ดำรงตัวเอง ใช้ชีวิตอยู่กับ ศีลกับธรรม ใช้ชีวิตอยู่กับศีลกับธรรม มันก็ลงตัวอยู่นะ ที่สุดของมันเวลาไปรวมกันทีนี้ไปรวมแล้วก็เห็นว่า ลูกหลานเหลน ลูกหลานเหลน เกือบทุกคน เราก็เห็นแล้วทีนี้โอ้คุณค่าของคนนี่คุณค่าของคน ชีวิตทั้งชีวิตนะทุ่มเทลงไป นะทุ่มเทลงไป ถ้าพูดเรื่องเบียดทีนี้ เรื่องเบียดมันเรื่องของจิต ถ้าจิตเรามันโง่บางทีเอาแล้วทีนี้ ทำมาตั้งนาน บางทีเราก็โอ้จิตมันโง่ เอ้ยมันโง่มาตั้งนาน มันเพิ่งฉลาดวันนี้แต่เรารักษาความสะอาดความฉลาดได้ไหมล่ะ หรือความโง่จะครอบงำเรา ถ้าความโง่ครอบงำแล้วยุ่งนะ ยุ่งนะ ทีนี้ความโง่เขามันเบาปัญญาเลยนะ ปัญญามีน้อย มันก็จะไปห้ามหันกับกิเลสหรือความชั่วนี่ มันจะไปห้ามหัน ได้ยากเลยนะได้ยากเลย เพราะถึงว่า น้ำน้อยกว่าไฟ เราเคยได้ยินนะน้ำน้อยกว่าไฟ อันนี้ก็แย่เหมือนกันนะ ถ้าเข้าใจว่าน้ำน้อยกว่าไฟก็แสดงว่าไฟมันมากกว่าแล้ว มันโหมกระหน่ำเลย แต่น้ำที่จะไม่ดับนะ คือเชื้อของไฟมันมากกว่าไง เหมือนกับพละกำลังของเรา พละกำลังสติปัญญาของเราเนี่ย พละกำลังนะ สติปัญญาแล้วก็ ความโง่ มันมากกว่าความฉลาด อันนี้แย่เลยนะอันนี้แย่เลย มันจะเล่นงานเราจะโอ้ย เขาบอกว่าหัวปักหัวปั๊มเลย หัวปักหัวปั๊ม มันล่อเราจะจนขึ้นมา มันล่อเรา มันเอาซะจนเราเฉาเลย ที่สุดของมันก็ตายเพราะน้ำมือของมันนะ หมายถึงว่าด้วยเหตุด้วยผลก็ดีบางทีเราไม่เข้าใจนะ เหมือนกับ คนที่มีพละกำลังน้อยกว่า คนเนี่ยบังคับช้างยังได้เลยเนี่ยเห็นไหมล่ะ มัวแต่ไปบังคับคนอื่น มัวแต่ไปเบียดเบียนคน สัตว์เล็กสัตว์น้อยมัวแต่ไปเบียดเบียนคนที่อ่อนแอกว่า แล้วมันเป็นความสุขไหมนะมันไม่ใช่ความสุขนะ ไม่ใช่ความสุข มันจะเจียดความทุกข์ให้แก่คนอื่น ยัดเยียดความทุกข์ให้แก่คนอื่น อย่างนี้ เสร็จแล้ว นี่แหละเขาจะบอกว่า ไปเบียดเบียนคนที่อ่อนแอกว่ามันก็ทำได้อยู่ มันทำได้อยู่ แต่ทำแล้วเนี่ย คำนึงถึงคำว่ารักสุขเกลียดทุกข์ไหมล่ะ ตัวเองต้องการความสุขแต่ไปยัดเยียด ไปเบียดเบียนคนอื่นนะ หลวงพ่อว่าทำให้มันพอดีสักหน่อยเถอะหลวงพ่อว่า ทำแบบผู้มีสติมีปัญญาปัญญาเท่านั้นแหละ ปัญญา คือแสงสว่างของปัญญานะ ถ้าแสงสว่างทางใจแสงสว่างทางปัญญาเนี่ย มันจะดูดีมากเลยนะ แต่ถ้าแสงสว่าง ด้วยตาเนื้อของเราเราเห็นแสงสว่าง แล้วสักวัน เอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนเดิม มันเสื่อมนะมันเสื่อมขันธ์มันเสื่อม ธาตุมันเสื่อมขันธ์มันเสื่อม ผู้ดำรง อยู่รับรงขันธ์อยู่ในปัจจุบัน เคยได้ยินพระที่ท่านปฏิบัตินะ ท่านบอกว่า ตอนนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ยังดำรงขันธ์อยู่ขันธ์อยู่ ขันธ์ห้านี่นะ มันยัง สามัคคีกันอยู่ ถ้ามันเกิดไม่สามัคคีเมื่อไหร่มันยุ่ง อันนี้คือเสียงเห็นไหมล่ะ น่าฟังนะ เสียงจักจั่นเสียงจักจั่นเลไลนะน่าฟังเนาะ เสียงธรรมชาติ ถ้าเราหัวจิตหัวใจเราไปรำคาญแม้กระทั่งเสียง สัตว์ที่มีอยู่ธรรมชาตินะก็แสดงว่าแย่แล้ว แม้กระทั่งว่าเราฝึกเราหัดธรรมะมันไม่ใช่สมบัติของใคร สติปัญญาก็เช่นกันเราต้องทำความเข้าใจว่า ถ้าเราชอบ เราจะได้แต่สิ่งที่เราชอบแล้วยุ่งนะ อยากได้แต่สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่ไม่ชอบ ไม่เอา ไม่เอา ไม่อยากจะได้ ธรรมชาติของจิตมันก็เป็นอย่างนั้นนะมันเป็นอย่างนั้น ถ้าไม่ชอบก็ไม่อยากเอา ไม่อยากจะได้เลย แต่บางสิ่งบางอย่างชอบอยู่ แต่มันมีน้อยทีนี้ มันมีน้อยแย่งกัน แย่งกัน บุ่นไปหมดเลย หัวจิตหัวใจนะ สติปัญญาเนี่ย ความฉลาดมันช่างน้อยเหลือเกิน ของที่ไม่มีก็ยังอยากได้อยู่ ของมีน้อยก็อยากได้มากๆแต่บางสิ่งอย่างของที่มันมีมากอยู่ แต่เราไม่ต้องการ เราจะเอาแต่สิ่งที่เราชอบใจไม่ยุ่งนะ เราจะเอาแต่สิ่งที่เราชอบใจไม่ยุ่งนะ ขอให้คิดสมัยนะปรับสมัย ปรับวิธีคิดสมัย อย่างเมื่อวันก่อนหลวงพ่อเดินทางไปที่ เมืองอุบล ถ้าแต่พื้นที่ก็กว้างใหญ่ไพศาลนะ ขี่รถทั้งวี่ทั้งวัน ก็ยังอยู่ในเขตอุบลนั่นแหละ อยู่ในเขตอุบลนั่นแหละ อันนี้ก็เช่นกัน วิธีคิด เราตีกรอบให้มันได้นะตีกรอบ บางทีเรากระจายไปเลย เราก็ต้องว่าคำว่าพลังของจิตนะ ถ้าเราฝึกได้มีพลังจิตมันมีพลังนะ ถ้าคิดฟุ้งซ่านฟุ้งซ่าน มันจะมีพลังได้ยังไง พลังก็พลังนิมิต พลังเหมือนกับไม่มีพลัง เหมือนกับคนที่อายุมากขึ้นนะ กำลังทางกายพละกำลังเราก็ถดถอยไป ถดถอยและถดถอยไปมากเลยนะ ถดถอยไปมากเลย จนกระทั่งที่สุดของมัน จนกระทั่งที่สุดของมัน เราก็ต้องมาทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจ แต่ต้องถามว่าเมื่อไหร่มันจะลงตัวเนาะ มันก็เขาปลูกข้าวนะ ปลูกวันนี้อยากได้ผลพรุ่งนี้เลยมันจะได้ไหม มันก็ไม่ได้นะ ไม่ได้ ต้องใช้เวลา บางสิ่งบางอย่าง นานกว่านั้นเลยซ้ำไป นานกว่านั้นซ้ำไปอันนี้ก็มีว่า ระยะเวลามันบอก ปลูกพืชชนิดนี้หวังผล บางทีก็ บางอย่างบางประเภทมันก็ เอาง่ายๆแล้วว่าปลูกถั่วงอกมันก็ยังอาศัยเวลาเลยเป็นต้น เราทำโน่นทำนี่ก็เหมือนกัน มีความคิดอยู่เสมอว่า ก็ดูเวลาทีนี้ดูเวลา แต่ความเลอะเทอะเลอะเลือนสัญญามันเสื่อมนะ <laughs> หลง ลืม แม้กระทั่งตัวเองจอดรถไว้ที่ไหน อ๋อมีอยู่จริงๆนะ <laughs> มีอยู่จริงๆลืมแม้กระทั่งว่า ออกไปทำธุระกลับมาไม่รู้ตัวเองจอดรถไว้ไหน อย่างนี้แย่เลย แบบนี้แย่เลย นั่นก็เรียกว่าสัญญามันเสื่อมไง สัญญามันเสื่อม มันเสื่อมจริงๆ เกือบที่ว่าเกือบทุกอย่าง มันไม่ลงตัว ช่วงนี้ก็ฝนลงบ่อย ฝนตกบ่อยไงก็หน้าฝนอย่างนี้ เราต้องเข้าใจตามหลักความจริง เข้าใจตามหลักความจริง ชีวิตของเรา กับชีวิตของคนอื่น ของสัตว์โลกทั่วๆไปเขาก็รักชีวิตตัวเอง ต้องการความสุข ไม่ต้องการความมาเบียดเบียนไม่ต้องการเลย ไม่ต้องการ จะไล่ความสุขไม่มีความสุขเลย แต่วันไหนเรา เคยสัมผัสกับมันไหมความสุขเคย แต่มันผ่านไปแล้วอย่างอื่นก็มาแทนที่แล้วที อย่างอื่นก็มาแทนที่เลย มาแทนที่ มันก็ว่าคำว่ามาแทนที่คือหมายถึงว่ามันก็สลับกันอยู่ไงมันสลับกันอยู่ โอ้วันนี้ ความทุกข์ หรือชั่วโมงนี้มันทุกข์มา ชั่วโมงนี้มันทุกข์ ทุกข์ไป อีกชั่วโมงหนึ่งมันก็มีความสุขอยู่ เราจะ รักหรือชอบอะไรมากที่สุดล่ะ เราก็ รักความสุข ชอบกับความสุขนั่นเอง อย่างนี้ เราจะคิดเป็นอย่างอื่น คิดเป็นอย่างอื่นมันได้ไหมล่ะ มันได้ไหม คิดเป็นอย่างอื่นหมายถึงว่านอกเหนือกว่านั้นไง เขาบอกว่าสุขกับทุกข์ของคู่กัน ถ้าเนื้อสุขเนื้อทุกข์หมายถึงว่าอะไรถ้าเนื้อสุขเนื้อทุกข์อ่ะ เราต้องมาทำความเข้าใจแล้ว ทำความเข้าใจมันได้ แล้วก็ทีนี้เกือบทุกเรื่องถ้ามันลงตัวแล้ว เราก็จะเห็นนะทีนี้เราจะเห็นนะ โอ้ มีขึ้นเกิดขึ้น นานนานนาน นานนานแล้วก็ ถ้าเราคงไม่ได้ไง หลวงพ่อพูดถึงว่าระหว่างความสุขกับความทุกข์นะ เราต้องการความสุขมากกว่า แล้วเราจะทำไงเนาะมันอยู่กับเรานานๆอย่างเป็นต้น มันอยู่กับเรานานๆเราจะทำยังไง เราต้องทำความเข้าใจว่า ให้มันอยู่กับเรานานๆถ้าความทุกข์อย่าเลย สลัดปัดกวาดทิ้งเถอะ สลัดปัดกวาดทิ้งเลยทิ้งเลย ถ้ามันรู้ว่ามันมาเราพยายามรีบสลัดรีบทิ้งเลย อย่างนี้ บางเรื่องเนี่ยถ้าเรากันไว้ก่อนนะที่หลวงพ่อว่ากันไว้ก่อนนะ กันไว้ก่อน เรากันความทุกข์ไม่ให้เกิดขึ้น เราก็จะมีความสุขไง ถ้ากันความทุกข์ไม่อยู่แล้วก็ยุ่งเลยทีนี้ ยุ่งเลย แย่เลย นี่แหละเอาแต่ว่าแล้วถ้ามีความสุขทีเราหลงความสุขก็ยุ่งเลยนะ ติดอยู่ความสุขยุ่งเลย ยุ่ง เหยิงไปหมดเลย อย่างนี้ ขอมาทำความเข้าใจ เกือบทุกอย่าง อย่างภาพพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยภาพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อย่างนี้ ภาพหลายภาพแล้วก็ภาพญาติโยมด้วยอะไรด้วย ที่ติดไว้ตรงนี้ แล้วก็มาทำความเข้าใจว่า ทำความเข้าใจ อันนี้ก็ภาพรวม ภาพรวม ไม่ได้บันทึกว่าเมื่อปีพ.ศ.เท่าไหร่อันนี้ ก็อยู่รวมกัน อยู่ด้วยกัน จำได้หมดไหมถ้าพูดถึงเรื่องจำก็น่าจะจำได้เกือบหมดนั่นแหละแต่เขาทำมารู้สึกเขาก็ บางคน ก็สิ้นใจไปแล้ว อย่างเนี้ย คนนี้ก็ตายไปแล้วคนนี้ก็ตายไปแล้ว คนนี้ก็ตายไปแล้วคนนี้ก็ตายไปแล้วคนนี้ก็ตายไปแล้วอย่างนี้ต้น ตายแล้วไปอยู่ไหนเนาะไม่ต้องไปตามดูหรอก ช่างเถอะ ช่างเถอะ ไปอยู่ไหนก็ช่างเถอะ ถ้าจะเป็นมัวจะเป็นห่วงมาอยู่ด้วยกันนี่แหละ ความพลัดพรากจากกันเป็นเรื่องธรรมดา ความพลัดพรากจากกันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา พลัดพรากมาตั้งนานแล้ว พลัดพรากมาตั้งนานแล้ว แล้วทำยังไงจะไม่เกิดความพลัดพราก ถ้ามันเกิดอยู่ร่วมกันแล้วอย่างมันก็พลัดพรากแน่นอนนะไม่ช้าก็เร็วนะ แต่คุณงามความดีนะ เรายึดแน่นไหมล่ะ เรายึดแน่นเราเกาะแน่นไหม ถ้าเกาะไม่แน่นก็ยุ่งเลยทีนี้ แต่ให้มัน ถ้ามีความสุขก็อย่าไปหลงมากนะอย่างที่หลวงพ่อบอกไม่หลงเลยก็ดี ถ้ามีความทุกข์ก็อย่าไปจมอยู่กับกองทุกข์อย่าไปจมอยู่ตรงนั้น ก็ให้มีสติปัญญาที่มันเหนือกว่า อย่างนี้ เกือบทุกเรื่องแล้วก็ทบทวนนะ มันเป็นของคู่กันสุขกับทุกข์ร้อนกับหนาวกลางวันกับกลางคืนนะ แล้วก็เราก็อย่าคิดให้มันเหนือกลางวันกลางคืนไว้บ้าง กลางวันกลางคืน อันนี้หลวงพ่อเข้ามาในห้องส่ง หลวงพ่อเข้ามาในห้องส่ง หลวงพ่อเปิดเสียงไว้ด้วยนะ หลวงพ่อเปิดเสียงไว้ด้วย วันนี้หลวงพ่อลาไปก่อนนะขอมีความสุขกันทุกท่านนะ คราวหน้าพบกันใหม่เนาะสาธุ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 
ฆ่ากิเลสได้อยู่เป็นสุข ฆ่าความชั่วได้อยู่เป็นสุข